อัปเดตข่าวบอลตลอดเวลาสถิติมากมายรวบรวมไว้ในที่เดียว พร้อมเกมจัดทีมแฟนตาซีชิงเงินแสนบาททุกสัปดาห์ที่แอปขอบสนาม GG โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android หรือบน PC วันนี้คุณเองสามารถเป็นเจ้าของเงินแสนได้แล้วเจอกันนะครับ เวนรูนีกลายเป็นตำนานทีมชาติอังกฤษยุค Golden Generation อีกหนึ่งคนนะครับที่กลายร่างสวมบทบาทเป็นกุนซือแบบเต็มตัวตามรอยพวกแฟรงค์แลมพาร์ดและสตีเวนเจอราร์ดหลังรับงานกุมบังเหียนดาร์บี้เคาน์ตี้ทีมในระดับเดอะแชมเปี้ยนชิพด้วยสัญญา 2 ปีครึ่ง โอกาสที่เขาจะประสบความสำเร็จในเส้นทางโค้ชเหมือนกับสมัยเป็นนักเตะนั้นอันนี้ไม่มีใครร่วงรู้อนาคตได้แต่งานแรกที่เขาต้องทำให้สำเร็จคือเครื่องพิสูจน์ชั้นดีดังนั้นเราจะย้อนไปดูเส้นทางกันนะครับว่าเวนรูนีจะมีโอกาสประสบความสำเร็จกับดาร์บี้หรือไม่เมื่อตัดสินใจแขวนสตั๊ดแล้วซัดมาเป็นกุนซือย้อนกลับไปในช่วงที่รูนี่กำลังค้าแข่งอยู่กับ DC United นะครับก็มีข่าวมากหน้าหลายตามมาตลอดว่าหลายสโมสรตามจีบเพื่ออยากได้นักเตะรายนี้รับงานเป็นกุนซือใหญ่เนื่องจากเจ้าตัวบ่มเพาะวิชาลูกหนังมานมนานตั้งแต่อายุ 17 ปีสร้างผลงานที่จารึกไว้เป็นตำนานที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตลอด 13 ปีที่อยู่มาจนกระทั่งดาร์บี้เคาน์ตี้สร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการดึงเวรูนี่แบบมีข้อจูงใจที่เจ้าตัวไม่อาจปฏิเสธได้นั่นก็คือให้ควบตำแหน่ง Player and Coach ซึ่งณขณะนั้นในวัยที่เข้าสู่บั้นปลายอาชีพอายุประมาณ 34-35 เสี่ยรูจึงตอบตกลงแบบไม่มีท่าลังเลในเดือนสิงหาคมปีที่แล้วเพราะในช่วงเวลานั้นนะครับผมอดีตแข้งทีมชาติอังกฤษยุค Golden Generation ขยับขึ้นไปเป็นกุนซือใหญ่กันหมดแล้วโดยเฉพาะแฟรงค์แลมพาร์ดที่ก่อนหน้านี้ก็เคยคุมดาร์บี้นี่แหละครับเพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับผมดาร์บี้แกะเขาเหล็กเคยหล่นไปรั้งบ๊วยเดอะแชมเปี้ยนชิพในซีซั่นนี้แข่ง 6 นัดมีเพียง 11 แต้มทำให้ฟิลิปโคคูที่เข้ามารับงานต่อจากแลมพาร์ดถูกทางบอร์ดบริหารสั่งปลดออกและด้วยความไว้ใจบวกกับตำแหน่งที่ดาร์บี้ประทานมาให้ก่อนหน้านี้นะครับผมจึงตัดสินใจแต่งตั้งเวนรูนี่รับบทเป็นกุนซือแบบขัดตาทัพพร้อมกับผู้ช่วยอีก 3 คนเนื่องจากเวนรูนี่ได้เรียนรู้งานมาสักพักแล้วอีกทั้งแกะเขาเหล็กนะครับมีประสบการณ์ที่ดีในการแต่งตั้งกุนซือพลังหนุ่มเหมือนอย่างแลมพาร์ดที่เคยนำพาสโมสรผ่านเข้าไปถึงรอบเพลย์ออฟในการเลื่อนชั้นแต่ทว่าแม้ไม่ประสบความสำเร็จก็ตามที่สิ่งความจริงกับความฝันมันช่างแตกต่างกันเหลือเกินนะครับเมื่อนักเตะเข้าสู่วัยใกล้เกษียณก็มีความฝันอยากจะเข้ามาจับงานโค้ชกันทั้งนั้นแต่ถ้าทุกอย่างมันง่ายโลกนี้ก็มีคนสมหวังเต็มไปหมดแล้วการต้องขยับบทบาทมาเป็นกุนซือขัดตาทัพของรูนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะแค่เกมแรกก็ประโดมด้วยการแพ้กับบริสตอลซิตี้ไป 0-1 ซึ่งเสี่ยรูนก็พยายามกระตุ้นและให้คำมั่นสัญญาว่าดาร์บี้จะ comeback กลับมาชนะนัดต่อไปได้ซึ่งสุดท้ายก็ต้องหน้าแหกโดยการบุกไปพ่ายโบโร0-3 เรียกว่าคุมมา 2 นัดนะครับเก็บแต้มไม่ได้เลยเป็นการออกสตาร์ทชีวิตกุนซือที่ไม่ได้เป็นแบบฝันแถมฝันนี้นะครับผมแม่งยังทำสูญเสียกำลังใจอีกต่างหากแต่อย่างไรก็ตามนะครับทุกอย่างมันต้องใช้เวลาเพราะหลังจากผ่านไป 2 แมตช์มีเวลาทบทวนและปรับจูนแท็กติกประมาณ 2 สัปดาห์ดาร์บี้ของรูนี่ก็เริ่มฉายแสงที่ว่านี้ไม่ได้เป็นมะเร็งนะครับซึ่งผลงานแม้ไม่ได้โดดเด่นถึงขั้นชนะรวดแต่ทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้นตามลำดับ 5 นัดจากนั้นดาร์บี้ไม่แพ้ใครเลยครับเจ้าไป 4 นัดชนะนัดเดียวตอนนี้นะครับดาร์บี้ขยับตัวเองขึ้นมาจากอันดับ 24 บ๊วยของตารางขึ้นมาอยู่อันดับที่ 22 มี 19 คะแนนเท่ากับโซนปลอดภัยอย่างเชฟฟิลด์เวนเดย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงแม้ว่า 10 นัดที่เขาได้คุมทีมนะครับแกะเขาเหล็กจะมีเปอร์เซ็นต์ชนะเพียง 33%แพ้ไปแค่ 4 นัดส่วนเสมอกับชนะแบ่งเป็นอย่างละ 3 นัดนับว่าไม่เลวเด้อซึ่งก็อย่างที่บอกแหละครับผลงานที่รูนีย์เป็นกุนซือขัดตาทัพไม่ได้ขี้ริ้วขี้เร่อะไรทำให้สโมสรตัดสินใจประกาศแต่งตั้งรูนีย์เป็นกุนซือแบบถาวรด้วยสัญญากว่า 2 ปีครึ่งพร้อมกับการปิดฉากเส้นทางการค้าแข่งอย่างเป็นทางการหลังโลดแล่นบนวงการลูกหนังมาเกือบ 20 ปีแล้วเราไม่รู้นะครับว่าอนาคตผลงานของรูนีย์จะเป็นอย่างไรจะประสบความสำเร็จกับดาร์บี้หรือไม่แต่ความท้าทายแรกที่ตัวเขาเองต้องพิสูจน์ให้แฟนบอลได้เห็นก็คือภารกิจพาทัพแกะเขาเหล็กหนีตายให้จงได้การแข่งขันเดอะแชมเปี้ยนชิพซีซั่นนี้เพิ่งผ่านพ้นไปแค่ครึ่งทางเท่านั้นยังมีเวลาให้รูนีย์ได้พิสูจน์อีกเยอะดังนั้นเราจะมารอดูกันนะครับว่าเขาจะสามารถพาดาร์บี้รอดตกชั้นได้หรือไม่ซึ่งมันคงเป็นเป้าหมายเดียวที่ต้องทำเพราะจะให้ไปลุ้นพื้นที่เพลย์ออฟเลื่อนชั้นคงยากเหมือนเข็นครกขึ้นภูเขาแล้วตอนนี้ดาร์บี้ของรูนีย์กำลังปรับปรุงทุกวิถีทางเกมรับเริ่มดีขึ้น9นัดในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพหลังสุดนะครับผมเสียไป4ประตูเท่านั้นซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผมแม่งเสียไปทั้ง20 เม็ดจาก13นัดนับว่านี่เป็นวิวัฒนาการที่น่าชื่นชมก็ต้องไปดูเกมรุกแล้วล่ะครับว่าจะพัฒนาได้ดีแค่ไหนตรงนี้ก็ต้องรอดูว่ารูนีย์จะปลูกถ่ายวิชาความเป็นเพชฌฆาตเหมือนกับสมัยที่อยู่ต่อกับแมนยูได้มากน้อยแค่ไหนก็ต้องรอติดตามเพราะถ้าซีซั่นนี้อยู่รอดต่อไปได้เชื่อแต่ครับว่าซีซั่นหน้าดาร์บี้น่าจะกลับมาท้าทายบัลลังก์เพื่อแข่งเลื่อนชั้นสู่เวทีพรีเมียร์ลีกอีกรอบแล้วคุณล่ะครับคิดว่าเวย์นรูนีย์ไปจับงานโค้ชแล้วจะเป็นอย่างไรก็สามารถวิเคราะห์วิจารณ์กันได้เต็มที่เลยนะจ๊ะและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราได้นะ